สวัสดีครับ เรื่องที่ผมจะมาพูดวันนี้ ก็ตามชื่อคลิปที่เห็นเลยนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้อิงตามความเชื่อจากศาสนาหรือบุคคลใดๆ แล้วก็ไม่ได้มาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ ว่าตกลงเนี่ยผีมีจริงหรือเปล่า เรื่องมันก็เริ่มมาจากความสงสัยของผมเองเนี่ยแหละครับ ครั้งนี้จะพูดถึงในเรื่องใกล้ๆตัวที่บ้านเรา ประเทศไทยนี่แหละครับ ถ้าให้พูดไกลกว่านั้นแบบประเทศไกลๆ ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดถึงได้ดีไหม เพราะผมไม่รู้ว่าผีแถวๆคองโก บรูไน จาเมกา อะไรแบบนั้นหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ถ้างั้นเข้าเรื่องกันเลย หัวข้อแรกที่จะพูดถึงก็คือ ความทรงพลังของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นภูตผี วิญญาณ หรือสัมภเวสี ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ปกตินะ แต่พอเสียชีวิตไปแล้ว กลับได้รับพลังเหนือธรรมชาติติดตัวมา ยกตัวอย่างก็แบบการทะลุกำแพง ซึ่งข้อนี้ได้ความหวือหวา แต่ดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เพราะบางทีเวลาล็อกประตูไว้ก็เข้ามาไม่ได้ เอาแต่เคาะอยู่นั่นแหละ หนักหน่อยก็เคาะรอบบ้านเลย จริงๆไม่ต้องเคาะก็ได้ ถ้าเข้ามาเองได้ก็เข้ามาเลย ไม่ลุกไปเปิดให้แน่นอน หรือแบบตอนที่จะวิ่งไล่เรา ผมว่าถ้าพุ่งมาทางตรงน่าจะดีกว่า ไปซิกแซกทะลุกำแพงซ้ายทีขวาที ภาพอาจดูแรง แต่น่าจะเสียเวลาเปล่า เพราะว่าเราคงจะไม่หยุดดูแน่นอน สรุปแล้วพลังนี้มันจะเอาไว้ใช้ตอนไหนได้บ้างล่ะครับ นอกจากแอบดูเราตอนเข้าห้องน้ำ ต่อไปก็การเข้าฝันมาหลอก ซึ่งส่วนนี้จะสยองขวัญอยู่สักหน่อย เพราะเราได้แต่ปล่อยให้เขาทำร้ายเรา ทำให้ขยับไม่ได้ ตัวแข็งเป็นท่อนไม้ จากนั้นก็จัดเต็มด้วยภาพหลอนชวนติดตา แบบกะไม่ให้สู้ไม่ให้ต่อต้านเลย ทั้งๆที่นี่คือฝันของเราเอง เพิ่มเติมนะครับ ผมเคยได้ยินว่าถ้าเราฝันเห็นใคร คนที่เราไม่ได้รู้จัก แปลว่าเขามายืนมองดูเราตอนที่เราหลับอยู่ จริงไม่จริงก็ไม่รู้นะครับ เวลาฝันทีนึงก็เจอคนแปลกหน้าเป็นสิบ แปลว่าเราโดนลุมจ้องทั้งคืนเลยใช่ไหมครับ เรื่องถัดมาก็ทำให้รถสตาร์ทไม่ติด ทั้งๆที่ตอนเป็นคนถ้าไม่ได้มี skill ช่าง เวลารถเสียทีก็หัวหมุนที พอเป็นผีปุ๊บ กลับมีความเข้าใจในกลไกการทำงานของเครื่องยนต์ขึ้นมา บังคับให้ติดให้ดับได้ตามใจชอบซะอย่างนั้น หรืออีกนัยหนึ่งก็แปลว่าถ้าเราผูกมิตรกับเขาดีๆ ดูแลเขาดีๆ เราอาจจะได้ช่างส่วนตัวที่สามารถช่วยเหลือเราในช่วงเวลาที่คับขันก็เป็นได้นะครับ เรื่องต่อไป เวลากลางคืน ตอนที่กำลังนอนอยู่ ก็จะชอบเปิดน้ำเล่น ไม่รู้ว่าเพราะอากาศมันร้อน หรือเพราะว่างก็เลยอยากจะช่วยล้างห้องน้ำ แต่ว่ากายเนื้อก็ไม่มี เอาอะไรมาบิดก๊อกน้ำกันล่ะครับ หรือว่าใช้กระแสจิตในการเพ่งเอา สำคัญกว่านั้นก็คือ ค่าน้ำที่ต้องจ่ายมากขึ้น แม้ว่าเราจะไม่ได้ใช้ก็ตาม สรุปทั้งหมดในหัวข้อแรกจากที่ยกตัวอย่างไป ที่มาของพลังเหล่านั้นมันมาจากไหน แล้วเราได้อะไรจากอภินิหารที่แหกหลักฟิสิกส์และไม่สัมพันธ์กับความเป็นจริงตรงนั้นบ้าง ซึ่งก็นำมาสู่ความสงสัยในหัวข้อถัดไป นั่นก็คือลักษณะความเป็นอยู่ของพวกเขา พวกเขาส่วนหนึ่งถ้าไม่ได้เร่ร่อน ก็จะสิงสถิตอยู่ที่ใดที่หนึ่ง เสมือนกับว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็จะมีความหวงแหนพื้นที่ตรงนั้นอย่างรุนแรง ราวกับมีโฉนดที่ดินอยู่ในมือ ถ้าหลงเข้ามาแบบไม่ได้รับอนุญาต ก็อาจได้เจอกับฉากสยองขวัญแบบไม่รู้ตัว ซึ่งบางทีมันก็เป็นสถานการณ์ที่เราเลี่ยงไม่ได้ พวกคุณอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง ถ้าชอบหรือเคยฟังพวกเรื่องอะไรแบบนี้ บางคนต้องเดินทางไปหลายๆที่ทั้งในและนอกประเทศ เนื่องด้วยหน้าที่การงานหรืออะไรก็ตามแต่ ถ้าเป็นสถานที่ที่เราไม่เคยไปมาก่อน มันก็มีความเสี่ยงที่จะโดนอยู่เหมือนกัน บางทีก็โดนกันบ่อย จนสถานที่นั้นกลายเป็นสถานที่มีชื่อเสียงไปเลย ถ้าลองค้นๆใน Google น่าจะเจอเพียบ แล้วพวกเขาใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการตัดสิน ว่าพื้นที่ตรงไหนควรเป็นของใคร ถ้าแบบเพราะว่าเสียชีวิตตรงนั้น และคนที่เสียชีวิตตรงนั้นก่อนหน้านั้นล่ะ เขาหายไปไหน หรือว่ามีการไทไฟท์เพื่อแย่งชิงพื้นที่กัน คนใหม่มาถ้าอยากมีที่สถิต ก็ชิงกับคนเก่า คนแพ้ก็ไปเร่ร่อนแทน ถึงผมจะไม่รู้ว่าเขาสู้กันด้วยวิธีไหน หวดกันตรงๆให้ตัวแตกไปข้าง หรือร่ายพลังอภินิหารใส่กันก็ตาม ส่วนต่อไปก็จากตอนแรกที่พูดเรื่องพลังเหนือธรรมชาติที่พวกเขาได้รับมา มาพูดถึงสิ่งที่พวกเขาเสียไปเพื่อแลกกับพลังดีกว่าครับ ไม่แน่ใจว่า เคยมีใครที่พยายามพูดคุยสื่อสารกับพวกเขาตรงๆไหม แบบที่ไม่ผ่านอุปกรณ์ใดๆ เอาแบบประจันหน้ากันเลย คิดว่าส่วนใหญ่ถ้าเจอ ก็คงไม่ได้พูดหรือทักทาย ถ้าไม่วิ่งหนีไปก่อน ก็โดนเขาหลอกเขาวิ่งไล่ แต่ถ้าอยากที่จะพูดจริงๆก็ยากอยู่ดี เหมือนอีกฝ่ายเสียความสามารถในการพูดคุยหรือเจรจาไป ไม่ทันจะได้เริ่มทำอะไร ก็แทบจะพุ่งมาหักคอเราอยู่แล้ว อารมณ์แบบเปิดก่อนได้เปรียบ ไม่ต้องคุยให้เสียเวลา ที่เขาบอกว่าวิญญาณคือสิ่งที่เหลือเพียงอารมณ์ด้านลบ อาจจะจริงก็ได้นะครับ แล้วถ้าในกรณีที่เรา ไม่ได้ปฏิสัมพันธ์กับเขาโดยตรง อย่างเช่น เรากำลังนั่งร้องไห้เพราะโดนหักอกมา แล้วบังเอิญ เขาอยู่แถวนั้นพอดี แล้วมาเห็นเข้า พวกคุณคิดว่าเขาจะรู้สึกแบบไหนกัน อาจจะไม่สนใจทำเป็นไม่เห็น หรือเขาอาจจะ กำลังคิดเยาะเย้ยเราอยู่ อารมณ์ประมาณว่า อ่อนแอว่ะ เรื่องพวกนี้ข้าผ่านมาหมดแล้ว ในอีกกรณีหนึ่ง ถ้าเขาคือวิญญาณที่เสียชีวิตเพราะความรัก แล้วยังวนเวียนอยู่แถวๆนี้ ถ้าเห็นเรานั่งร้องไห้อยู่ คิดว่าเขาจะเข้าใจ และรู้สึกว่าเห็นใจเราหรือเปล่าครับ เพราะเขาเองก็เสียชีวิตเพราะเรื่องนี้เหมือนกัน ไม่แน่เราอาจจะได้เจอกับเพื่อนใหม่ก็ได้ ถ้าเราไม่กลัวเขาอะนะ ส่วนหัวข้อต่อไป ก็จะมาพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอก ของพวกเขากัน จริงๆเรื่องนี้ถ้าจะให้เจาะจงก็ค่อนข้างยาก มันกว้างมากๆ เพราะในแต่ละประเทศแต่ละพื้นที่ ก็จะมีเรื่องราวและรูปแบบที่เฉพาะแตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างก็ประเทศญี่ปุ่น เป็นประเทศที่มีความเชื่อ แล้วก็ตำนานของเรื่องพวกนี้เยอะ แล้วก็เฉพาะตัวมากๆ อย่างเช่น คารากาสะโคโซ ผีร่ม หรืออิตันโมเมง ปีศาจผ้าขาว รูปลักษณ์ของทั้งคู่ก็ตามชื่อเลย ซึ่งผมคิดว่านอกจากที่ญี่ปุ่น คงไม่มีประเทศไหน ที่มีผีหรือวิญญาณในลักษณะแบบนี้อีกแล้ว ถ้าไม่นับผีผ้าห่มบ้านเรานะครับ งั้นผมจะยกตัวอย่างเป็นลักษณะที่เห็นกันบ่อยๆ อย่างเช่นผู้หญิงในชุดขาว อันนี้น่าจะคุ้นเคยกันดี เคยสงสัยกันไหมครับ ทำไมต้องเป็นชุดขาว เป็นสีรุ้งได้ไหม เป็นลายดอกไม้ได้ไหม หรือมีใครเคยเห็นที่มาปรากฏแบบไม่ใช่สีขาวบ้างครับ อาจจะเป็นสีอื่นหรือไม่ก็ทรงอื่นไปเลย แบบเดรสดำแหวกหลัง หรือเกาะอกสีฟ้าพาสเทล คิดว่าคงเพราะกลัวดูดีเกินไป ภาพลักษณ์จะไม่ได้ เดี๋ยวไม่น่ากลัว อีกอย่างก็หน้าตา ถ้าเกิดเขาหน้าตาน่ารัก สไตล์ญี่ปุ่น หรือไม่ก็สวยคมเหมือนนางแบบ แว็บแรกที่เห็น คุณว่าคุณควรจะรู้สึกแบบไหนดีครับ ระหว่างตกใจที่เจอผี หรือตะลึงในความสวยน่ารักของเขา แล้วถ้าเกิดแบบสมมุตินะครับ ว่าเขาเป็นสเปคเราเลย คุณจะทำยังไงครับ ทำใจกล้าไปทำความรู้จัก แบบว่าเอาวะ ชีวิตนี้ลองจีบผีดูสักครั้งก็ไม่เสียหาย ตายจะได้ไม่เสียชาติเกิด หรือจะหันหลังวิ่งหนีสุดชีวิต เพราะคิดว่าคนกับผีไม่น่าจะรักกันได้ ไม่ใช่ในเรื่องแม่นาคซะหน่อย ถ้าโชคชะตาพรหมลิขิตมีจริง เอาไว้ชาติหน้าค่อยรักกันก็ยังไม่สาย ส่วนของสาวๆ ลองนึกภาพว่า ถ้าเจอผีกระหังงานดี ตามตำรับฉบับชายไทย หุ่นดี หน้าคม ผิวเข้ม คุณจะยอมเสี่ยงโดนสากตำข้าวทุบ เพียงเพื่อจะเข้าไปทำความรู้จักหรือเปล่าครับ แล้วสุดท้าย ถ้าตัดสินใจจะจีบจริงๆ พวกคุณก็คงต้องเตรียมตัวไว้หน่อยนะ ไม่ว่าจะจีบติดหรือไม่ มั่นใจได้เลย ว่าเขาจะตามติดคุณ ราวกับว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรแน่นอน แต่ถึงผมจะพูดเรื่องนี้ ในความเป็นจริง ก็คงไม่น่าจะมีใครไปจีบผีนะ ถ้าไม่ดมกาวหรือหลอนยาไปซะก่อน แต่ต่อให้มีจริงๆ ผมว่าก็ไม่แปลกนะ พอเข้าใจได้ ว่าบางทีการที่จะเจอคนที่เราถูกใจ แบบเกือบจะทุกอย่างจากสเปคที่เราตั้งไว้ จนเราแทบจะคลานเข้าไปกราบ มันไม่ได้เจอกันบ่อยๆ ใช่ว่าออกไปเดินสุ่มๆแล้วจะเจอใช่ไหมครับ แต่อย่างไรก็ตาม ผมว่าน่าจะถึงเวลาไปส่วนต่อไปแล้วครับ เพราะว่าถ้าให้พูดส่วนนี้มากกว่านี้ จากเรื่องผีจะกลายเป็นซีรีส์เกาหลี หนุ่มหลอนกาวกับผีสาวหลอนใจแทน ส่วนต่อไปก็ต่อจากเมื่อกี้เลยครับ ในเมื่อวิญญาณน่าจะคงรูปแบบเดียวกับตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ กับผู้ชายยังพอเข้าใจได้ แต่กับผู้หญิงอันนี้แปลก ผู้หญิงน่าจะเกือบ 100% ต้องอยากให้ตัวเองดูดีอยู่แล้ว แล้วทำไมพอเป็นผี ความรู้สึกส่วนนี้ถึงได้หายไป เวลาที่ถอดหัว แหวกอก ฉีกแขนฉีกขา หรือหนักหน่อยก็มาซะเละเลย ไม่รู้สึกเขิน รู้สึกอายบ้างเหรอ โดนเห็นยันเครื่องในเลยนะ ไอ้ความรู้สึกรักสวยรักงาม มันหายไปไหนหมด แทนที่จะมาสภาพสวยๆให้คนตะลึง กลับเลือกจะเป็นภาพจำที่ไม่ดีซะอย่างนั้น ตอนมีชีวิต หมดค่าบำรุงไปอาจจะเป็นแสน เป็นล้าน เพื่อให้ตัวเองดูดี และมีความมั่นใจอยู่ตลอด แต่พอตายปุ๊บ กลับโยนเรื่องพวกนี้ทิ้งทั้งหมด ทั้งๆที่ตอนเป็นผี ก็น่าจะทำได้ดั่งใจนึก จะทำให้ตัวเองขาวจนโปร่งแสง หรือผิวพรรณนุ่มจนหลุดติดมือ ถ้าเผลอไปจับก็ยังได้ ถ้างั้นทำให้ตัวเองดูดีไว้ก่อนไม่ดีกว่าเหรอ เรื่องนี้ผมสงสัยจริงๆ ถ้ามีใครรู้ หรือมีเหตุผลดีๆ ก็บอกผมได้นะครับ อยากรู้ว่าทุกคนคิดยังไงกันบ้าง ต่อไปก็ส่วนสุดท้าย ซึ่งส่วนสุดท้ายนี้อาจจะแปลกสักหน่อยนะครับ แต่นอกจากวิญญาณที่คงรูปร่างในแบบมนุษย์ มีใครเคยเห็น รูปแบบที่ต่างจากนี้ไหมครับ เอาจริงๆเรื่องนี้ ถ้าให้คิดก็แปลกจริงๆแหละครับ เพราะเหตุผลอะไร นอกจากมนุษย์ เราก็แทบจะไม่เคยได้ยินกันเลยว่า มีคนเห็นผีที่เป็นสิ่งมีชีวิตอื่นหลอก ทั้งๆที่วิญญาณเกิดจากสิ่งที่ตาย งั้นในความเป็นจริง เราก็ควรจะเห็น ผีหมา ผีแมว ผีเป็ด ผีไก่ สารพัดผีทั่วไปหมดเลยไม่ใช่เหรอครับ แล้ววิญญาณของสิ่งมีชีวิตที่ว่ามา หลังจากตายหายไปไหนกันหมด เอาจริงๆ ผมก็เคยได้ยินเรื่องคล้ายๆแบบนี้ ประมาณว่าที่ต่างจังหวัด เวลากลางคืน บางคนจะออกไปล่าสัตว์ ตามทุ่งตามไร่อะไรแบบนี้ แล้วก็โดนผีกบ ผีปลาหลอกจนหัวโกรน แต่ถ้าให้ผมเดานะ นี่น่าจะเป็นอีกกรณีหนึ่ง ผีที่เห็นต้นกำเนิดอาจไม่ใช่สัตว์พวกนั้น น่าจะโดน พวกเจ้าที่แปลงกายมาหลอกมากกว่า จากทั้งหมดตั้งแต่ต้นที่ผมพูดมา มาจากความสงสัยของผมเองทั้งนั้น แต่ผมว่าเอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่า ถึงเวลาที่ผมจะแชร์ประสบการณ์ที่ผมเจอมากับตัว เกี่ยวโยงกับหัวข้อเมื่อกี้เลย เรื่องมันเริ่มหลังจากเหตุการณ์สึนามิปี 47 คิดว่าทุกคนคงยังจำกันได้ ตอนนั้น น้าของผม ได้มีโอกาส ไปเป็นอาสาสมัครคอยช่วยเหลือ แล้วด้วยความที่ใจดีแล้วก็รักสัตว์มากๆ ก็เลยพาน้องหมาตัวหนึ่ง ที่รอดจากเหตุการณ์ในตอนนั้นกลับบ้านมาดูแลด้วย ถ้าความทรงจำของผมไม่ผิดพลาด น่าจะเป็น พันธุ์ไทยหลังอาน ขนสีน้ำตาลปนส้มๆ มีถุงเท้าที่ขาทั้งสี่ข้างเลย ตอนนั้นโรงเรียนผมปิดเทอมพอดี ก็เลยได้ไปเยี่ยมน้าที่บ้าน ผมพักอยู่ที่บ้านน้า 2-3 เดือน จำได้ว่าน้องหมาป่วย แล้วก็จากไปช่วงท้ายๆก่อนที่ผมจะกลับ สาเหตุน่าจะมาจากอาการบอบช้ำ เพราะโดนน้ำพัด จากนั้นน้าผมก็เอาเขาไปฝังไว้หลังบ้าน แล้วเรื่องก็เริ่มจากตรงนั้น จำไม่ได้ว่า หลังจากฝังไปกี่วัน แต่เรื่องมันเกิดขึ้นตอนเย็นๆใกล้จะมืด วันนั้นหลังจากกินข้าวเสร็จ ผมก็ไปเอาผ้าออกจากเครื่องซักผ้าที่ตั้งอยู่ตรงหลังบ้าน ก็ทำไปตามปกติแหละครับ จนเหมือนหางตาจะเห็น ก้อนอะไรส้มๆแวบๆก็เลยหันไปมอง เห็นเต็มตาเลยครับ ผมเห็นเขายืนอยู่บนหลุมศพตัวเอง ขนสีส้มๆถุงเท้าสี่ข้าง แถมยืนแลบลิ้นมองมาด้วย ผมนี่ขนลุกเป็นเม่นเลยตอนนั้น รออะไรล่ะครับทิ้งตะกร้าผ้าแล้ววิ่งเข้าบ้านสิ ถึงแม้มันจะอยู่ในความทรงจำที่เลือนลาง เพราะมันผ่านมานานแล้ว แต่ตอนนั้นผมมั่นใจว่าผมเห็นจริงๆไม่ได้หลอน เพราะตอนนั้น ยังไม่ได้เข้าวงการดมกาวเลยสติดีครบแน่นอน แต่ผมเห็นเขาแค่ครั้งเดียวนะ ตอนนั้นทั้งบ้าน รวมกันเกือบ10คน มีผมเห็นอยู่คนเดียวซวยชิบเป๋งเลย นั่นแหละครับ เรื่องที่ผมเจอมากับตัว ผมว่าสำหรับตอนนี้ น่าจะถึงเวลาอันสมควรแล้ว หวังว่าจากทั้งหมดที่ผมพูดในครั้งนี้ จะช่วยทำให้ทุกคนได้รู้สึกผ่อนคลาย ลืมเรื่องแย่ๆที่เจอบ้าง แม้จะเพียงแค่เล็กน้อยก็ตาม สุดท้ายนี้ไม่ว่าคุณจะฟังคลิปนี้ตอนไหน ก่อนนอนขับรถกินข้าว หรือทำกิจกรรมอื่นๆอยู่ แต่ผมก็ขอให้คุณหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ